บอกให้เร่งไม่ได้ให้เปกมันไม่ได้ตำอย่างอื่นที่หนูจะลอยหน้าลอยตาได้ หาทำกันจริง
สวัสดีค่ะ
เอา มึงเอาอีกแล้วเหรอมึงทำอะไรกันเนี่ย มึงมาทำไมกันเยอะแยะ
ถ่าย EP 2ไอพี่
มึงยังไม่เลิกอีกเหรอมึงจะเอาอะไรจากกูอีก
วัตถุดิบหลัก
มาเดี๋ยวทำอะไรไก่กับแฟนต้าเนี่ย
แม่ก็ไป create สิ
แล้วต้องกินนะ กินนะ
กิน
อ่ะปลาถ้ากินก็ปลาเดี๋ยวจะทำให้กินถึงช่วงน้องร้องมาพี่จัดให้นะคะบอกเลยนะคะว่าพี่โจ้ฆ่าไม่ตายไม่ตายลาตียังไงก็ไม่ตายน้ำส้มก็ทำอะไรฉันไม่ได้เดี๋ยวดูเมนูที่ฉันรังสรรค์ขึ้นมา มาค่ะเรามาเริ่มเลยค่ะคือต้องบอกก่อนนะคะอาหารมื้อนี้มาค่ะผ้ากันเปื้อนเป็นอาหารที่นึกปุ๊บทำปั๊บค่ะเริ่มค่ะขออนุญาตเลยนะคะใช้มือเลยแล้วกัน เขาร้องมาเราต้องทำให้ได้นะครับคุณผู้ชม วัตถุดิบ หลักของเรา คือน้ำส้มไม่รู้ของยี่ห้ออะไรกินกินไปเถอะเดี๋ยวก็อิ่ม บอกให้เร่งไม่ได้ให้เปก ขาน้องเลย มาเดี๋ยวเราทิ้งน้องไว้อย่างนี้สักแป๊บนึงโอ้ยความเดือดอะความเดือดอะ มันมีความเดือดอยู่นะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มแล้วนะ สาเหตุที่เราต้องต้มส้มนี่คือสูตรเฉพาะของอีตูนมันนะคะอีตูนมันต้องการโจก็เลยจัดให้ค่ะ แต่คุณสมบัติของการต้มน้ำอัดลมอ่ะหนึ่งคือทำให้มันเปื่อยเร็วนะแต่อีนี่ไม่ได้ต้มมันเปื่อยไวจัง
อุ๊ย
อ่ะมา เมนูพิสดารหล่อนต้องมาช่วยแม่ก่อนเร็วๆอ่ะหล่อนมาตำน้ำจิ้ม ขออนุญาตตอนนี้ตักนะอีกค่ะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยอีกแล้วโจ้ทำอะไรก็ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยก็จะมีน้ำอ่ะ ตามคุณลูกคุณลูกแผนกตำไม่ใช่หรอได้ข่าวตำเก่งอ่ะลูกเป็นดาวตำหรือเปล่า
ใช่ หนูอายเขา
ต้องอายแล้วอุ้ยหอมว่าบุญบาปบุญบาปนะเมนูสัมภเวสีมันหอมจริงนะดูสิคุณผู้ชมคะ
ได้
ไก่ต้มส้มคือมันกลิ่นเกินแบบว่า อุ้ยมันหอมนะนี่แรงสุดแล้วเหรอคะ สุดแล้วรวบรวมมาให้หมดค่ะใครมีไฟ ทำไมเงียบไปอย่าทำให้แป๊กสิ หน้าเหมือนใครให้ทายหน้าเหมือนอีตูน ทำไมใครๆก็ต้องว่าตูน
เนาะน่าเห็นใจมากเลยอ่ะ
เนาะ ตูนตามไปดูไปลูกมันไม่ได้ตามอย่างอื่นที่หนูจะลอยหน้าลอยตาได้
ก็คือ EP นี้อ่ะหนูไม่ได้เลี้ยวนะแม่เลี้ยว
อีนี่ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยเลี้ยวตลอด ดูสิเนี่ยจะกลับบ้านอยู่แล้ว ล้างจานใบสองใบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวถ้าทิ้งให้กูล้างอีกนะอีตูน ใครจะกลับไก่ให้ฉันแล้วเนี่ยตูนหนูจะกลับบ้านยังไงลูกวันนี้
วันนี้หรอ เสร็จก็กลับเลย
หนูต้องผ่านถึง2ด่านเลยนะลูก
อะไรมา
ด่านตรวจโควิดกับด่านตรวจยาลูก ชายใดที่จะจีบน้องตูนนะคะต้องบอกก่อนมีคุณสมบัตินะคะ1ต้องสวดมนต์ได้ค่ะ2ต้องปราบผีได้ค่ะ3ต้องทำข้าวสารเสกได้ค่ะเวลาอีตูนเพี้ยน
อากาซาเซโมเฮเฮ
ดูสิ น้องจะเป็นสีส้มแล้วว่า
อันนี้ต้องใช้เวลานานไหมแม่
คืออะไร
ต้มไก่อะ
ก็สุกปกติเคยกินแต่ดิบใช่ไหมกูรู้
สุกเม็ดเลยนะแม่เอ๋ย
ฮะ
ไม่คือจริงๆเราว่าเวลาเราต้มอย่างเงี้ยคือเราต้องใช้เวลา
ก็ต้องสุกสิคุณลูกไม่สุกจะกินเข้าไปยังไง
ไม่แบบมีนาทีไหม
มีนาทีไหม มันเป็นเตาปิกนิกแล้วหนึ่งมันต้องนานแน่
อืม
ต้องครึ่งชั่วโมงอัพเลยแต่ถ้าเป็นเตาจีนใช่ป่ะเป็นเตาครัวจีนอ่ะมันเต็มที่ก็จะแบบว่า ก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเตาวันนี้มันชั่วโมงครึ่ง
อ่า
มาดูเร็วเฮ้ยมาดูเร็วไก่เป็นสีส้มเว้ย
เฮ้ไก่สีส้ม
ไก่เป็นสีส้มเว้ยมาดูเร็วมาดูเร็วมาดูเร็ว
ดูส้ม
ละเอียดก็ต้องกินไม่ละเอียดก็ต้องกินมา
อะไรก็ต้องกินเนาะ
ซูมค่ะ ดูนะคะดิฉันไม่เป็นคนกินเพราะฉะนั้นถ้าเกิดละเอียดก็ต้องกินไม่ละเอียดมันก็ต้องกิน เริ่มจากมะนาวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อน มีช้อนไหมขอช้อนคันหนึ่งสินางตูนหล่อนไม่เคยพร้อมอะไรเลยอะ หั่นมะนาวใส่นะคะ น้ำจิ้มสามรสที่เราจะกินน่ะมันเป็นสูตรโบราณโบราณยังไงคือโบราณเนี่ยเขาไม่มีน้ำตาลทรายถูกไหมคะเขาต้องเลยต้องใช้น้ำตาลปี๊บ
แม่ช้อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ เห็นไหมล่ะมันก็จะน่ากินอ่ะเก็บ น้ำตาลก็ต้องเป็นคาราเมลอย่างนี้เลยนะคะ หล่อนไม่ต้องมาเวอร์กับฉันดีฉันจะฉะหล่อนไม่แล้วเกิดเดี๋ยวไม่เก็บอีกนะ อีตูนกระบาลลั่นแน่ ครกก็มีอยู่แค่นี้ดูดิ ดูดิคุณผู้ชม ดูครกก็ถ้วยน้ำอุ่นดูดิกินได้อ่ะกูงง เอาค่ะได้เวลาแล้วนะคะที่เราจะเอาน้องกุ๊กขึ้นจากน้ำส้มนะคะน้องกุ๊กน้องเนี่ยจะสุกแล้วสุกแล้วเราสังเกตได้จากเนื้อน้องอ่ะจะเริ่มนุ่มนะคะจิ้มไปเลยค่ะ เนี่ยจิ้มลงไปจิ้มทะลุแล้วอย่างเงี้ย คือน้องเริ่มสุกแล้วหนังน้องเริ่มเป็นสีส้มหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้น เปื่อยกระดูกร่อนเลยค่ะ อ่ะเอาไปสับน้องตูน Hey DJ! ค่ะมาแล้วค่ะไก่ต้มน้ำส้มของเรานะคะสับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหอมมากคุณผู้ชมเมนูนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบทานไก่ต้มจิ้มน้ำจิ้มสามรสนะโหโจ้แนะนำเลยค่ะมันเด็ดจริงคือเนื้อไก่อะนุ่มมากคุณผู้ชมนุ่มจริงๆอันนี้นะลงทุนไม่เยอะน้ำส้ม1ขวดไก่1ตัวเอามาต้มพริกกระเทียมที่บ้านน่าจะมีอยู่แล้วนะคะ
โจ้
ว่าคุณลูก
น้ำไม่ไหล
น้ำอะไรไม่ไหล
น้ำไม่ไหลไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ดูก่อนเดี๋ยวพี่ดูให้ อีตูน ตูน น้ำไหลแล้วเนี่ย เอาแล้วไงแล้วใครจะล้างคงต้องเป็นดิฉันล้างอีกแล้ว เฮ้อ
คงต้องเป็นดิฉันล้างอีกแล้ว
แล้วเดี๋ยวก็ทิ้งให้กูล้างอีกนะอีตูน
เฮ้อ
มึงยังไม่เลิกอีกเหรอ มึงจะเอาอะไรจากกูอีก
โอเคไม่เป็นไรค่ะนี่เพิ่ง EP 2 นะคะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเราจะนำอาหารเมนูเด็ดๆนะคะงัดออกมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วกลับไปลองทำที่บ้านช่วงโควิดสุดท้ายนี้นะคะโจ้ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะไก่ต้มน้ำส้มใครได้ดูแล้วขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บาย